ห้า เหตุผลที่ยิงแอดขายอสังหาไม่ได้ผล ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ มีหลายคนนะคะ inbox และคอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะมากๆเลยว่าโค้ชคะเนี่ยเคยลองยิงแอดนะ แต่ว่ายิงไปก็ไม่ได้ผลค่ะ ยิงไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้ inbox แทบจะไม่ได้รับการโทรศัพท์กลับมาจากลูกค้าเลย วันนี้นะคะมินจะมาบอกถึงเหตุผลค่ะว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยจึงยิงแอดขายอสังหาไม่ได้ผล เหตุผลข้อแรกนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์ไม่ปังค่ะ คอนเทนต์ไม่ work นั่นเอง คอนเทนต์นะคะประกอบไปด้วยข้อความและรูปภาพค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะถามตัวเองค่ะ เวลาที่เราอะสไลด์หน้าจอ Facebook นะคะ สไลด์ feed Facebook เนี่ย สิ่งแรกที่จะทำให้ตัวเราเองค่ะ สะดุดตาคืออะไร ก็คือรูปภาพถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะถ้าหากว่าใครยิงแอดโฆษณาขายอสังหากลับไปดูก่อนเลยค่ะว่าอันดับแรกเนี่ยรูปภาพที่เราใช้ในการโฆษณาเนี่ยสวยมากพอหรือยัง ดึงดูดมากพอหรือยัง น่าสนใจมากพอหรือยังค่ะ นอกจากรูปภาพนะคะ ข้อความก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ หลายคนนะยิงแอดค่ะ เขียนข้อความติดกันเกินไปอ่านยากมากๆนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเขียนข้อความเขียนรายละเอียด แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดที่ลูกค้าอยากจะรู้ค่ะ กลายเป็นว่ายิงแอดไปเนี่ยลูกค้าเขาก็สไลด์ผ่านอยู่ดี เพราะเขารู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับเขา ดังนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเราจะเขียนโพสต์ขายอสังหากรุณานะเขียนรายละเอียดให้ชัดเจน สื่อสารค่ะ ในสิ่งที่ลูกค้าเขาอยากจะรู้อยากจะอ่าน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมีรูปภาพที่สวยงามน่าสนใจ บวกกับข้อความรายละเอียดที่ดึงดูดค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้นะ พอมารวมกันค่ะ มันจะกลายเป็นโพสต์ทรงพลัง พอเอาไปยิงแอดโฆษณาเนี่ย ยิงแอดยังไงก็ได้ผลค่ะเหตุผลข้อต่อมานะคะ ที่ยิงแอดไม่ได้ผลนั่นก็คือเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกว้างเกินไปค่ะ กว้างเกินไปหมายความว่ายังไงนั่นก็คือเวลายิงแอดเลือกช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปด นะคะ ถึงอายุ หกสิบห้า ปีเลย หรือบางคนเนี่ยก็เลือก interest ใส่ interest ไปเยอะมากๆนะคะ เรามาดูกันที่ช่วงอายุก่อน คิดง่ายๆค่ะ ถ้าคุณเลือกอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง หกสิบห้า เนี่ย คิดตามดีๆนะความชอบหรือประเภททรัพย์ที่เขาจะซื้อมันจะเป็นประเภทเดียวกันไหมคะ โอกาสที่จะเป็นประเภทเดียวกันเนี่ยคือมันยากมากๆ วันนี้ถ้าคุณขายบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์บ้านแฝดที่ดิน กลุ่มเป้าหมายคุณต้องรู้ก่อนว่าเขาคือใคร ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ แล้วเขามีความสนใจเรื่องอะไร ถ้าหากว่าคุณใส่ช่วงอายุกว้างเกินไป Facebook เขาก็จะยิงแอดโฆษณาเหมือนกับว่าไปสุ่มหาค่ะ กลายเป็นว่ากว่าจะไปเจอแจ็คพอตคนที่ใช่เนี่ยมันใช้เวลา Facebook เขาเป็นหุ่นยนต์ คุณต้องบอกให้ละเอียดเลยว่าอยากจะให้ยิง ad ไปหากลุ่มคนช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ พอเรารู้อายุแล้วก็จะเข้าสู่ interest หรือความสนใจค่ะ ที่หลายคนอ่ะพลาดกันและทำให้ยิง ad ไม่ได้ผลนั่นก็คือใส่ interest เยอะเกินไปค่ะ หมายความว่า Facebook เขาก็ทำงานหนักค่ะ เขาก็ต้องหว่านเหมือนกัน ยิง ad โฆษณาหว่านไปนะคะ หากลุ่มคนตาม interest ที่เราเลือก กว่าจะเจอแจ็คพอตคนที่ใช่อ่ะทำให้เสียเงินเสียงบไปเยอะมากๆ เหตุผลข้อต่อมานะคะนั่นก็คือเลือก location ค่ะ ทั้งประเทศไทยเลยโอ้นะคะ กว้างมากๆ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้ถ้าคุณจะขายอสังหานะ กลุ่มเป้าหมายหลักของคุณก็คือคนในพื้นที่ค่ะ การที่คุณไปเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่อาศัยอยู่ทั้งประเทศไทยอ่ะ ทั้งประเทศไทยมีคนใช้ Facebook นะคะ เยอะมากๆประมาณ ห้าสิบ ล้าน account ถ้าวันนี้คุณใส่งบเข้าไปเพื่อให้ Facebook ไปยิง ad หว่านทั้ง ห้าสิบ ล้านคน หรืออาจจะใส่ interest ไปเหลือสัก ยี่สิบ ล้านคน ถามว่ายังเยอะไหม ก็ยังเยอะอยู่ดีค่ะ Facebook ก็ไม่สามารถหาคนที่เป็นแจ็คพอตให้กับคุณได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ยิง ad โฆษณาค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเลือก location ให้สอดคล้องกับทำเลที่ตั้งที่คุณจะขายแบบนี้จึงจะยิง ad ได้ผลมากยิ่งขึ้น ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือหลายคนอ่ะยิง ad โฆษณาค่ะ โดยการกดโปรโมทโพสต์จากหน้า Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งวิธีนี้ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ประสิทธิภาพลูกเล่นและเทคนิคเนี่ยจะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เพราะ Facebook เขาก็อยากให้เราเข้าไปยิง ad โฆษณากับเขาค่ะ ถ้าวันนี้อยากจะยิง ad โฆษณาให้ได้ผลนะ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือ ระบบตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เราสามารถเข้าไปใส่รายละเอียด หรือว่ามีลูกเล่นมีเทคนิคให้เราใช้เยอะมากๆ ใครที่วันนี้ยิง ad ไม่ได้ผล ยิง ad แล้วแพง ยิง ad แล้วไม่ได้ inbox กลับมา มาเรียนรู้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ตัวจัดการโฆษณา และสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เหตุผลที่เราหลายคนอ่ะยิง ad ไม่ได้ผลนั่นก็คือใส่งบโฆษณาน้อยเกินไปค่ะ หลายคนอ่ะจะยิง ad ขายทรัพย์นะคะ มูลค่าหลักหลายล้าน หลักห้าล้าน หลักสิบล้านนะ แต่ใส่งบโฆษณาแค่วันละห้าสิบบาท วันละหนึ่งร้อยบาท ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ เพราะว่า Facebook กำหนดขั้นต่ำของงบโฆษณาต่อวันอยู่ที่วันละสามสิบบาท แต่นึกถึงหลักความเป็นจริงสิคะว่า Facebook เขาทำงานตามงบที่เราจ่าย และปัจจุบันค่ะ มีคนยิง ad โฆษณาเยอะมากๆ การที่เราใส่งบโฆษณาน้อยเกินไปเนี่ย โฆษณาเราจะปรากฏหากลุ่มเป้าหมายในปริมาณตามที่เราใส่งบประมาณลงไป เช่นกันค่ะ โอกาสที่จะเจอแจ็คพอตเนี่ยมันก็จะน้อยลง เวลา Facebook เขายิง ad ไปอ่ะ อ้าวกำลังจะเจอแจ็คพอตงบหมด แต่นะคะ ขอขีดเส้นใต้นิดนึงค่ะว่า ภายใต้งบประมาณที่เราจ่ายไป คุณก็ต้องมั่นใจด้วยนะว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกกลยุทธ์ที่คุณใช้เทคนิคที่คุณใช้เนี่ยสามารถทำให้ต้นทุนที่คุณจ่ายไปงบประมาณที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดต้นทุนถูกที่สุด อันเนี้ยอยากจะฝากเอาไว้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า เหตุผลที่ทำให้ยิงแอดขายอสังหาไม่ได้ผลสำหรับเทคนิคดีๆในวันนี้นะใครที่มีประสบการณ์ยิงแอดไม่ได้ผลเนี่ยอยากให้ลองนำกลับไปปรับใช้นะคะมินคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนค่ะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะไปต่อและอยากจะศึกษาเรื่องของการยิงแอดโฆษณาขายอสังหาบน Facebook เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะมินจะเปิดสอนคอร์สยิงแอดขายอสังหาด้วยโฆษณา Facebook นะคะบน Facebook กลุ่มลับค่ะ ซึ่งเราจะเรียนกันในรูปแบบของการไลฟ์สดนะ ทุกคนที่เข้ามาเรียนสามารถถามคำถามได้เลยในคลาสนะคะ และมินจะตอบคำถามของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครนะที่ไม่เคยมีประสบการณ์ยิงแอดมาก่อนก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ามินจะค่อยๆอธิบายตั้งแต่พื้นฐานทำความเข้าใจเครื่องมือ Facebook นะคะ สอนวิธีการทำรูปภาพ สอนวิธีการเขียนคอนเทนต์นะคะ รวมไปถึงเครื่องมือ Facebook และกลยุทธ์ต่างๆ มากมายเลยค่ะ มั่นใจได้เลยนะว่าจบคอร์สนี้ไปแล้วทุกคนจะต้องยิงแอดโฆษณาขายอสังหาให้เป็น การันตีได้จากผลลัพธ์จากนักเรียน สาม รุ่นที่ผ่านมานะคะ ที่เรียนแล้วแล้วมีหลายคนอ่ะเรียนปุ๊บยิงแอดแล้วเนี่ยสามารถปิดการขายได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่เพจโค้ชมิน The Agent Shortcut ค่ะ ตอนนี้มีราคาพิเศษรอทุกคนอยู่ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ